สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยสนุกกับตัวเลขค่ะ หน่วยสนุกกับตัวเลขในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การนับและแสดงจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงนับเลขพลัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หากว่าเรากำลังสบายจงนับเลขพลัน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หากว่าเรากำลังมีสุข ไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเล่าจงนับเลขพลัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หากว่าเรากำลังสบายจงนับเลขพลัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หากว่าเรากำลังสบายจงนับเลขพลัน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หากว่าเรากำลังมีสุข ไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเล่าจงนับเลขพลัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามารู้จักตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ในรูปแบบของตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือกันค่ะ ไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่งอาราบิก หนึ่งไทย หนึ่ง สองอาราบิก สองไทย สอง สามอาราบิก สามไทย สาม สี่อาราบิก สี่ไทย สี่ ห้าอาราบิก ห้าไทย ห้า หกอาราบิก หกไทย หก เจ็ดอาราบิก เจ็ดไทย เจ็ด แปดอาราบิก แปดไทย แปด เก้าอาราบิก เก้าไทย เก้า สิบอาราบิก สิบไทย สิบ สิบเอ็ดอาราบิก สิบเอ็ดไทย สิบเอ็ด สิบสองอาราบิก สิบสองไทย สิบสอง สิบสามอาราบิก สิบสามไทย สิบสาม สิบสี่อาราบิก สิบสี่ไทย สิบสี่ สิบห้าอาราบิก สิบห้าไทย สิบห้า สิบหกอาราบิก สิบหกไทย สิบหก สิบเจ็ดอาราบิก สิบเจ็ดไทย สิบเจ็ด สิบแปดอาราบิก สิบแปดไทย สิบแปด สิบเก้าอาราบิก สิบเก้าไทย สิบเก้า ยี่สิบอาราบิก ยี่สิบไทย ยี่สิบ
ต่อไปคุณครูจะทบทวนจำนวนและตัวเลข หนึ่งถึงสิบ โดยการนับสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ดินสอ สีไม้ สีเทียน เดี๋ยวคุณครูจะลองยกตัวอย่างให้ดูค่ะ คุณครูมีสีไม้อยู่ หนึ่งกล่อง ลองเปิดดูนะคะว่าข้างในจะมีสีไม้อยู่กี่แท่ง เดี๋ยวคุณครูจะนับให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คุณครูมีสีไม้ทั้งหมด สิบเอ็ด แท่งค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ รอบๆตัวเด็กๆ มีอะไรบ้าง ลองเอามานับให้คุณครูดูหน่อยสิคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมจับคู่ภาพและตัวเลขกันค่ะ เด็กๆจะเล่นกับผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่หรือกับพี่กับน้องก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูจะเล่นกับพี่ยูนิคค่ะ ให้พี่ยูนิคเอาบัตรภาพไป ส่วนคุณครูจะเอาบัตรภาพตัวเลขนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ คุณครูจับได้เลขหนึ่ง ให้พี่ยูนิคหาจำนวนหนึ่งมาให้ตรงกันนะคะ จับได้เลขสอง ให้พี่ยูนิคหาจำนวน สอง มาจับคู่ให้ถูกต้องสัมพันธ์กัน เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเลขสุดท้าย เลขสิบสี่นะคะ เมื่อเด็กๆเล่นแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอการเล่นของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ส่งมาที่ช่องทาง ห้องเรียนครูจารุวรรณของเราค่ะ คุณครูจะรอดูอยู่นะคะ กิจกรรมต่อไป คุณครูมีใบงาน กิจกรรมให้เด็กๆได้ฝึกทำด้วยค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนและเติมตัวเลขลงในช่องว่างสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์ถูกต้องนะคะ
ตัวเลข คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้บอกจำนวนสิ่งของในหมู่ต่างๆ โดยอาจใช้ตัวเลขอาราบิก หรือตัวเลขไทยเขียนแทนจำนวนนั้นค่ะ ตัวเลขที่เราพบเห็นและใช้ในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถดูเวลาจากตัวเลขในนาฬิกาค่ะ เราใช้เงินซื้อสิ่งของตามราคาของที่ซื้อด้วยตัวเลขที่กำหนดในเงินค่ะ
เมื่อเด็กๆรู้ค่าจำนวนและตัวเลขแล้ว เด็กๆสามารถนำเงินไปซื้อของเองได้หรือไม่ ซื้ออย่างไร เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามในช่องทางกลุ่มห้องเรียนครูจารุวรรณด้วยนะคะ สำหรับหน่วยสนุกกับตัวเลข การนับและแสดงจำนวน หนึ่งถึงยี่สิบ ในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ